Torang pasukan damai Batudaa. Jadi minta tolong jangan ngoni lawan. Wan, wan.
You say this. Mickey Macky Boo Ba Boo.
Mickey Macky Boo Ba Boo.
โอ้ยฉันเขินนะรู้ไหมไอ้แซนดี้เธอทำให้ฉันเขินเลยนะไอ้นี่นี่ พอสักทีได้ไหมเอ่ยพอแล้วฉันรำคาญพวกแกมันก็ปุกปากสักทีเว้ยมันก็ปุกปากแล้วว้ายกูรำคาญมึงแล้วแล้วก็ทุกคนก็เถอะ แม่ วือ
พอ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